ทุกครั้ง ที่ผมมองออกไปที่ทะเล ผมยังเชื่ออยู่เสมอว่า พ่อและพี่ๆของผมจะกลับมา เพราะเหตุการณ์เรือระเบิดครั้งนั้น หน่วยกู้ชีพแจ้งว่า ไม่เจอศพของพ่อและพี่ๆเลย จริงๆพวกเขาอาจไปติดอยู่ที่เกาะสักที่ก็ได้ แต่นั่น ก็เป็นแค่ความคิด ในวัยเด็กเท่านั้น
แล้วอย่าลืมทำการบ้านล่ะ นะคะอย่าลืมทำการบ้านนะ
เมื่อพ่อหายไปจากชีวิต แม่ก็ต้องทำงานหนักขึ้น ทุกเย็นหลังเลิกเรียน ผมจึงต้องรีบกลับไปช่วยแม่ขายของ เพื่อเรา จะได้มีชีวิตรอดกันต่อไป ไม่ว่าเราแม่ลูกจะลำบากแค่ไหน แต่ผมก็พร้อมจะสู้กับชีวิต
ลูกไปเอาน้ำให้แม่หน่อย
แต่แล้ว ผมก็ได้พบกับสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเรา เมื่อผมแอบได้ยินหมอพูดกับยายว่า
คุณยายต้องทำใจหน่อยนะครับ ตอนนี้อาการลูกสาวของคุณยาย
หลังจากวันนั้น ทุกๆเย็นหลังเลิกเรียน ผมไม่มีเวลาเล่นสนุกแบบเด็กคนอื่นๆเพราะผม ต้องมาดูแลแม่ ที่ป่วยหนักของผม แม่ครับ ถ้าแม่เป็นอะไรไป แล้วผมจะอยู่ยังไง
ให้เรียนเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋ากลับบ้าน แถวนี้ปล่อยก่อน นะคะแถวนี้ปล่อยก่อน แถวนี้ลูก อานนท์เก็บหนังสือหมดแล้วมาหาครู
สิ่งที่ผมได้ยินจากคุณครู ผมภาวนาให้มันไม่ใช่เรื่องจริง ไม่จริง หรือว่าแม่อาจจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ได้
แม่ แม่คะ แม่ แม่คะ แม่ แม่ แม่คะ แม่
ผมไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป แม่จากผมไปแล้ว และแล้วครอบครัวของผมก็เหลือผมเพียงคนเดียว ยายได้นำผมมาเลี้ยงดู และผมเติบโตขึ้นมาด้วยมือของคนรอบข้าง และมีพัฒนาการที่ผมยังไม่เชื่อตัวเอง สวัสดีพี่น้องนักเรียนชนกัญญาที่น่ารักทุกคนครับ ในนามของประธานนักเรียน ผมทำงานทุกอย่างในโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย และได้รับความเชื่อมั่นจากคุณครูและเพื่อนๆ จนทำให้ผมได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน
อานนท์ในปีการศึกษานี้ในฐานะที่ นนท์เป็นประธานนักเรียน
เป็นหน้าที่หนึ่งของประธานนักเรียน
นนท์คงจะต้องเป็นตัวแทน
ที่ผมอยากทำ
กล่าวเทิดพระคุณแม่ และนำร้องเพลงค่าน้ำนม
ทั้งๆที่คนที่ผมตั้งใจอยากให้รับรู้ท่านไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับ กระผมนายอานนท์บัวภา วันนี้ผมเป็นตัวแทนนักเรียนกล่าวเทิดพระคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ แม่ คือผู้ที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตของลูก แม่ คือผู้ที่สามารถ ในความรู้สึก ผมยังคงต้องกล่าวต่อไป แม่ครับ ลูกรักแม่นะครับ ถึงแม้ว่าในวันนี้ ผมจะไม่มีร่างแม่ให้กอดเหมือนคนอื่นๆ แต่ผมสัญญาครับว่า ผมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพราะร่างกายของผม ก็คือเลือดเนื้อของแม่ครับ แม่ยังคงอยู่ในทุกๆลมหายใจของผม ตลอดไปครับ มากไปกว่านั้น ผมยังต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง เพื่อร้องนำเพลงค่าน้ำนม เพลงที่ผมเคยร้องประกวดชนะมาทุกเวที แต่เมื่อไม่มีแม่ เพลงนี้ กลับกลายเป็นเพลงที่ผมร้องไม่เคยจบเพลง ในงานวันแม่ ชีวิตที่ต้องดูแลตัวเองมาตลอดตามลำพัง ผมเคยคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้ว แต่สุดท้าย ผมก็ได้รับทุนการศึกษาให้ได้เรียนจนจบปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต บางครั้งกำลังใจดีๆจากคนรอบข้าง ก็ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ผมขาดไปในชีวิต การเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ผมทุ่มเทเกินร้อยในทุกครั้งของการเรียนและการทำงาน ทำให้ผมได้เรียนรู้การใช้ชีวิต แบบมีความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ผมเข้มแข็งขึ้นทุกวัน จนถึงด่านสุดท้าย ก่อนที่ผมจะออกไปเผชิญโลกของการทำงาน ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้าง
นนท์แก้ตามนี้นะคะ เหลืออีกนิดนึง แต่ต้องทำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้8โมงเช้าไม่งั้นไม่จบนะคะ สู้ๆ รีบส่งครูก่อน8โมง
แต่ผมก็ไม่ละความพยายาม สู้มาได้ถึงจุดนี้แล้ว อดทนอีกนิดนึง เพื่ออนาคตที่สมบูรณ์
ผ่านแล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
จนในวันนี้ที่ผมได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จากการสนับสนุนของคนรอบข้างในรั้วมหาวิทยาลัย สู่การได้รับรางวัลนักศึกษาพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมได้เรียนรู้แล้วว่า ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากัน แต่นั่นไม่ได้บ่งบอกว่าชีวิตเราจะแย่ ตัวเราเองต่างหากคือผู้เลือก เลือกที่จะใฝ่ดี เลือกที่จะหาสิ่งดีๆให้ชีวิต ทุกคนที่จากไปยังอยู่ในใจผมเสมอ พ่อครับ แม่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วนะครับ ผมเข้มแข็งขึ้นแล้ว อนาคตต่อไปของผม ผมอยากจบปริญญาเอก อยากเป็นแบบอย่าง และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กคนอื่นๆ เหมือนกับสิ่งที่ผมได้รับตลอดมา
ถึงแม่จะไม่อยู่ดูแลลูกตั้งแต่เล็ก แต่ลูกของแม่ใฝ่ดี ทุกครั้งที่ลูกลำบาก แม่ก็ได้แต่ส่งใจให้ลูก ลุกขึ้นมาสู้ แล้ววันนี้ แม่ พ่อและพี่ๆ ก็รู้แล้วว่า ลูกสู้ได้ เดินตามความฝันให้สำเร็จนะลูกรัก
ฉันที่เดินทางมาแสนไกล ไม่มีใครที่คอยยืนเคียงข้างกัน ความรู้สึกที่ดีไม่มี ใครเข้าใจฉัน อยู่ลำพัง มาแสนนาน แล้วเวลา ที่ล่วงเลยมา ต้องเสียน้ำตา สักเท่าไร จะมีใคร ที่ได้ยินเสียงภายในใจฉัน จากบนนั้น เธอเองจะเป็นเช่นไร และในตอนนี้ ฉันรู้ดีต้องก้าวต่อไป ด้วยลมหายใจ ที่เธอให้ มา